โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันกระถางก็จะล้างสักหน่อยนะคะ กระถางถ้ามันเปื้อนมากก็ล้างหน่อยนะคะ ถ้าเวลาเราจะเพาะเมล็ดน่ะ ล้างเอาดินทำความสะอาด ถึงมันจะเก่าจะอะไรเราก็ล้างซะก่อน นะคะ อันนี้คือเปลือกมะพร้าวสับนะคะ สับไว้ประจำตลอดเลย ในเนี้ยไม่ต้องแช่น้ำฝนตกแดดออกก็อยู่ในนี้ชะล้างหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ กระถางเนี่ย รองก้นกระถางนะคะ ตักไปใส่เลย เดี๋ยวใส่ให้เต็ม เนี่ยเปลือกมะพร้าวสับใส่รองก้นกระถางกันดินออกนะ ต่อไปก็จะไปเอาขุยมะพร้าวมาใส่ อันนี้เปลือกมะพร้าวสับนะคะ ไม่ใช่ขุยมะพร้าว <laughs> พูดผิดพูดถูก ขุยมะพร้าวนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพาทำดูอย่างดีเลยเนี่ย ไม่ต้องใช้มือจับก็ได้ใช้เหล็กคีบนี่แหละ อยู่ไกลหน่อย วางกระถางไกลหน่อยนะคะ เนี่ยใส่หมดทุกกระถางเลย เนี่ยเติมขุยมะพร้าวลงไปรองเลยนะคะ อีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะไปเอาดินมาใส่ ใช้ดินทรายผสมด้วยนะคะ เราจะเอามาร่อนพร้อมกันกับดินธรรมดาดินหน้าสวนนี่แหละ เนี่ย มาร่อนพร้อมกันอย่างละครึ่ง เน้นทรายเยอะๆเวลาเพาะ เราก็ร่อนเลยนะคะ เนี่ย ใช้ตะกร้าใช้อะไรก็ได้ร่อนเอาให้มันละเอียด ร่อนเอาเลย เม็ดบอนสีมันเม็ดเล็กนะคะต้องร่อนให้ใช้ดินละเอียดอย่าใช้ดินที่มันหยาบมาก นะ พอเราร่อนเสร็จ เราก็จะได้ดินที่ละเอียดมากเลยนะคะ เนี่ย ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้ก็ผสมขุยมะพร้าวด้วยนะคะร่อนเอาเลยค่ะ เนี่ย ก็จะร่อนเอาเพราะว่า เม็ดบอนสีมันเม็ดเล็ก เล็กมาก เวลาลากออกมันก็จะได้ ออกไปหากินง่ายสะดวกต้องร่อนเอาเราจะใช้ดินที่มันหยาบมากก็ไม่ได้ เนี่ย ขุยมะพร้าวถ้ามันเป็นเส้นใยใหญ่ๆแล้วก็เก็บทิ้งเอาไปปลูกอย่างอื่นได้ปลูกต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นไป ต้องร่อนดีๆเลยนะคะ เนี่ยวิธีผสมดินเพาะเมล็ดบอนสีล่ะ ถ้าเพาะไม่เป็นมันก็ไม่ออกนะคะ ดินก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลอง เนี่ย ปกติต้องจุ่มน้ำ แต่มันจุ่มไม่ได้ รดดินให้มันหมาดๆไว้นะคะ รดน้ำไว้เลยก่อนวางเมล็ดน่ะ นะคะ เอาน้ำรดให้ดินหมาดๆไว้เลย อุ้ย เอาก็รดน้ำให้ดินทรายหมาดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ บัวก็แตกแล้ว สงสัยจะได้หาบัวอันใหม่อยู่ อันนี้ใช้ประจำแตกเลย เนี่ย ก่อนจะปลูกก็ใช้นิ้วมือแตะ ใช้นิ้วมือแตะลงไปเลย กันลืม ห่างๆไว้นะคะ เนี่ยทำห่างๆไว้ เนี่ย ดูเม็ดบอนสีนะคะ เล็กๆนิดเดียวเองนะเนี่ย ไม่ได้ใหญ่ หลายคนบอกซื้อมาแล้ว เพาะไม่ออก ทำไมเป็นเม็ดอะไรต่างๆนานานะคะ อันนี้ถ้าเราเพาะเองก็จะได้เม็ดแบบนี้ ถ้าเราเลี้ยงผสมเองก็จะได้เม็ดเล็กๆแบบนี้ อันนี้ทยอยเอามาปลูกนะคะ อันนี้เป็นเม็ด บับเบอร์ผสมกับนางเสือดาวนะคะ เนี่ย ก็ทยอยลงปลูกหมดแล้วล่ะ เวลาปลูกต้องมีน้ำใกล้ๆ เพราะอะไร ใช้ไม้จิ้มฟัน แตะลงไปเลยค่ะ ที่น้ำก่อนนะคะ แล้วไปแตะกับเม็ดบอนสี เนี่ย อุ้ย เนี่ย แตะได้เลย เสร็จแล้วก็มาวางเป็นแถวไป ทำเป็นแถวไว้แล้ว เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ แตะน้ำก่อน ถ้าไม้จิ้มฟันมันแห้งก็แตะน้ำ เอาไม้เล็กๆปลายไม้นี่ไปจุ่มกับน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปแตะกับเม็ดบอนสี นี่ เห็นไหมคะ ไปแตะกับเม็ดบอนสี เม็ดบอนสีก็จะติดมาที่ไม้ เสร็จแล้วก็เอามาวางที่ดินนะคะ เราจะวางตรงไหน เวลาวาง วางให้มันห่างได้เสมอกันนะคะ อันนี้ นี่ทำแค่นี้แหละไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเมล็ด เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กก็จะขอเพาะก่อนนะคะ จะวางเมล็ดเอาไว้ มาดูนะคะ วางเมล็ดเสร็จแล้วได้แค่2กระถางนะคะ ได้ไม่ถึง3กระถางเนี่ยนะคะ ก็ วางเสร็จแล้วก็เขียนวันที่ไว้ด้วยนะคะเนี่ยวันที่ตรงนี้ หรือไม่ก็เขียนตรงขอบกันลืมนะคะ ทำแบบนี้ไว้ก็ ใช้ พอวางเมล็ดวางเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้ฟอกกี้นะคะ แม่ใหญ่แอ๊กใช้อยู่3รุ่นในการรดน้ำที่บ้านก็คือบัวใหญ่และก็บัวเล็กและก็ฟอกกี้มันเหมาะสำหรับต้นไม้ที่ แต่ละขนาดนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดเล็กๆอันนี้เอาแค่ฉีดน้ำให้ เมล็ดแตะแค่ดินนะคะ ไม่ต้องกลบเมล็ดนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปเข้าที่อบ ใครมีที่อบมีตู้มีอะไรก็เอามาห่อหุ้มนะคะ ใครมีถุงมีอะไรฝาปิดอะไรคู่ถังกะละมังสามารถเอาอบได้ แต่แม่ใหญ่แอ๊กยังไม่มีตู้อบก็จะคงจะใช้ถุงพลาสติกห่อเอาไว้นะคะ กระถางนี้ข้างล่างเป็นรูน้ำระบายออกได้เสร็จแล้ว ไม่ต้องรดน้ำอีกนะคะ น้ำนี่ให้อยู่ได้ประมาณ 30-45 วันนะคะ ดินหมาดๆนะคะ พอเราห่อเข้าไปข้างใน ถุงนะใช้ถุงอบมาความ ก็คือความร้อนกับไอน้ำมันจะหมุนเวียนอยู่ในถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอันที่ผสมเสร็จ อันนี้ก็จะหาถุงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะปล่อยให้ น้ำไหลลงไปข้างล่างให้มันหมาดๆก่อนนะคะ คือไม่ต้องเป็นต้องปั้นดินหรอกนะคะ เอาไว้แค่นี้ก็รู้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอันที่เพาะสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดนี้นะคะ เพาะใส่ถุงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวนะ วางตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวจะเอาออกให้ดู วับ เดี๋ยวจะยกออกมาให้ดูเลยนะคะ หนักดินนะคะ แวบแวบ เนี่ย ดู เดี๋ยวขยับกล้อง เห็นไหมคะ นี่คือเพาะเมล็ดที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ ประมาณ1เดือนนะคะ ก็ย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ เนี่ย อันนี้ ทำไมเหตุที่ต้องเอามือจิ้มจิ้มวางให้เป็นระเบียบอย่างเงี้ย ก็แม่ใหญ่แอ๊กไม่ได้เท เมล็ดบอนสีนะคะ เมล็ดบอนสีนี่อาจจะออกไม่เท่ากัน บางเมล็ดอาจจะยังไม่ทันออก บางเมล็ดก็ออกเร็วนะ ขึ้นอยู่กับความพร้อม บางเมล็ดก็ฝ่อไปเลยนะคะ เนี่ย บางเมล็ดก็โตเร็วแข็งแรงเร็วนะคะ จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะ ถามว่า จะต้องเปิดปากถุงอบนี่ไหม ช่วงนี้ยังไม่ต้องเปิดนะคะ ก็ยังห่อไว้เหมือนเดิมเนี่ย อยู่ชุดนี้ก็ไม่ได้เปิดนะคะ อยู่ชุดนี้ก็ยังห่อไว้เหมือนเดิม อันนี้เอาออกมาโชว์ให้ดูเฉยๆนะคะ อ่ะดู แม่ใหญ่แอ๊กก็ทำสูตรของตัวเองแบบบ้านๆนี่แหละตอนแรกก็ลองผิดลองถูกนะคะเพราะฉะนั้น ก็ลองทำดูนะคะอันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วถ้าทำตามสูตรนี้ก็จะโอเคไปเลยถ้าผสมดินทรายนิดหน่อยนะคะมีดินหน้าดินพื้นบ้านหรือมีขุยมะพร้าวรองแล้วผสมขุยมะพร้าวไปด้วยนะคะ ส่วนบนนี่ก็จะร่อนดินสักหน่อยนะคะให้มันละเอียดนี่ทำให้ดูชัดเจนคลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะคะ นี่เวลามันออกมาเห็นไหมถ้าต้นไหนเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองไปเลยนะโตมานะคะถ้าจะด่างมันก็จะเริ่มเห็นความด่างเหลืองๆเล็กๆไปตั้งแต่มีแววไปตั้งแต่เล็กแล้วนะตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกเท่าไหร่นะคะแต่ละต้นนี่เห็นไหมโตไม่เท่ากันนะคะเนี่ย ก็ รอดูต่อไปนะคะ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกันนะคะแม่ใหญ่ก็ทยอยเพาะไปเรื่อยๆนะคะถามว่ามีเมล็ดบอนสีไหมอย่าถามเลยนะคะเมล็ดบอนสีหายากมากนะคะเราก็ทยอยเอา เมล็ดบอนสีจากสวนนี่แหละนะคะมันไม่มีเยอะเราก็จะค่อยๆเพาะไปสักก่อนนะคะอยากได้ก็รอลูกนะคะ รอลูกบอนสีนะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ อยู่ข้างในอีกนะคะ ดูเมล็ดบอนสีที่เพาะแล้วประสบผลสำเร็จนะคะ อันนี้ตอนนั้นก็ ขีดตารางเลยนะคะไม่ได้หว่านเมล็ด ก็วางเมล็ดแตะใช้ไม้จิ้มฟันนั่นแหละแตะนะคะ ก็โตออกมาอันนี้6 สัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูที่กระถางใบเล็กอันนี้ก็ออกเสมอดีนะคะไม่ได้หว่านเหมือนกันแต่วางลงแต่มันแคบก็เลย วางไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะมันมือกับกระถางมันต่างกัน ทีนี้ มาดูอีกตัวนี้ อันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ใบอวบต้นใหญ่มากเลยนะคะ อันที่ไม่ประสบผลสำเร็จก็มีนะคะ คืออย่างเนี้ยเนี่ย อันนี้ถือว่าไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเพราะว่ามันออกไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าได้เมล็ดมาแต่ละครั้งล่ะมันเหลือมันเศษก็เลยลืมเอาเหน็บไว้ตรงนั้นตรงนี้ มาหาเห็นทีหลังก็เลยมาหยอดลงไว้เนี่ย มันก็ออกไม่พร้อมกันทีนี้เมล็ดนะคะสำคัญมากขอให้เป็นเมล็ดที่ใหม่ ถ้าได้เมล็ดแล้ว ก็รีบเอาลงเลยนะคะอย่าให้เกิน1 เดือน นะคะรีบเอาลงเพาะเลย นะคะ เท่าที่สังเกตเคยเพาะมาตลอดนะคะดินที่เหมาะที่จะ ปลูกดินทรายบ้านเรา นะใช้ได้ดินทรายไม่ว่าจะเป็นดินทราย ก่อสร้างหรือ หน้าดิน นะก็ได้ ดินทรายที่มันอยู่ตามโคกตำดอนเอามาล่อนเอานะคะ มาล่อนเอา เสร็จแล้วก็ผสมขุยมะพร้าวสักหน่อย นะคะ เวลาเมล็ดออกมันรากจะเดินง่ายสังเกตดู เนี่ย จะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็ง่ายอันนี้ดินทรายล้วนๆเลยมีหลายคนถามว่าต้องเจาะไหมอันนี้เป็น ที่ใส่อาหารมาล้างให้สะอาดหน่อยนะคะกันขึ้นเชื้อราล้างสะอาดแล้วก็ผึ่งแดดไว้ให้แห้ง เสร็จแล้วก็เอาดินทรายใส่เท่านั้นนะคะดินทรายต้องหมาดๆนะคะน้ำจะไม่ขลังนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นคัพเปอร์แวร์ใส่อาหารกับ ใสๆฝามันหายไปไม่ได้ใช้งานก็เลยเอามาใช้ถุงปิดเอานะนี่ถุงพลาสติกหูหิ้วนี่แหละนะคะ เนี่ยสะอาดสะอาดหน่อยอันนี้ก็ใช้ถุงห่อนะคะ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น แกลลอนเก่าๆนะคะเนี่ยก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอันนี้กำลังจะออกอยู่นะคะ เม็ดที่สมบูรณ์จะออกเร็วเม็ดที่ไม่สมบูรณ์ก็จะออกทีหลัง อย่างนี้ก็เพาะเมล็ดเหมือนกันแต่จะไม่ได้เปิดให้ดูเพราะว่าเพิ่งลงไปนะคะก็ทยอยลงไปก็ชุดเดียวกันนั่นแหละนะคะ ก็ทยอยลงไปนี่คือทยอยลงหมดแล้วนะคะ ไม่มีเมล็ดเหลืออีกแล้ว เนี่ย นี่ก็ออกดีประสบผลสำเร็จนะคะให้ดูนะคะ เนี่ย ตู้อบแบบบ้านๆนี่แหละค่ะไม่ต้องใช้ ลงทุนมากมายนะคะ เนี่ย ใช้หนังยางมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้เนี่ยไปตัดเอาชิ้นเล็กๆก็มัดปากมันนะคะเนี่ย ทำให้เป็นสายยางคือมันจะรัดแน่นดีนะคะเนี่ย เอามามัดเอาแบบนี้อันนี้ทำคลิปให้ดูละเอียดเลยวันนี้จะยาวหน่อยนะคะก็ปิดปากเนี่ยก็แกลลอนน้ำมันนะ เอามาล้างให้สะอาดดีๆผึ่งลมตากแดดไว้ก็เอามาใช้ พวกนี้ อันนี้เนี่ยแกลลอนน้ำมันทั้งนั้นเลยนะคะ กระถางไม่ได้เลือดเลอ perfect มากนะคะดู อันนี้ใครอยากจะทดลองเพาะก็ได้นะคะ ถ้าใครมีดินอย่างอื่นดีๆก็ตามคำแนะนำของท่านอื่นก็ใช้ไปได้นะคะ สวนบางสวนสูตรอาจจะไม่เหมือนกันแต่นี่แม่ใหญ่แอ๊กใช้ ความสะดวกสบายใช้ดินที่สวนนี่แหละขุยมะพร้าวก็ซื้อในตลาดเพราะมาทำเองไม่ได้แต่มะพร้าวสับถ้ามันมีเหลือ ก็ถ้ามีก็เอามานั่งสับเองสับแป๊บเดียวก็นั่นแหละมะพร้าวลูกเดียว ไม่ได้ใช้เยอะ วันนี้เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะทำคลิปเพราะว่าฝนตก เสียงฝนอาจจะซาซาเสียงดังหน่อยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเพาะเสร็จเมื่อกี้นี้ก็จะหาถุงมาอบนะก็จะวางไว้ให้ดินหมาดสักหน่อยนะคะ ก็จะอบเลยไม่ต้องรดน้ำอีกเลยนะคะให้อยู่ได้ประมาณ45วันนะคะ เนี่ยอันนี้45วันเวลาต่อไปถ้าจะรดน้ำก็ใช้ฟอกกี้มาได้ เนี่ยถ้าจะรดน้ำให้ใช้ฟอกกี้นะคะ อย่าใช้บัวใหญ่บัวกลางไม่ต้องใช้เลยนะคะ เพราะว่าจะกระทบกระเทือนราก เนี่ย ใช้แค่นี้แหละ นะคะ อันนี้ก็ถ้าอยู่ในถุงอบแล้วไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะคะ เนี่ย ต้องรดน้ำก็ได้แค่นี้แหละนะคะ ใครอยากจะเพาะก็ลองหามาเพาะลองดูนะคะแม่ใหญ่แอ๊กหมดเมล็ดแล้วนานๆจะได้ครั้งหนึ่งนะคะ ก็หายาก สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะก็รอติดตามเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ